ดับเบิลยู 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 ดอท S Amulet ดอท คอม ภูมิใจเสนอ ตำนานพุทธคุณ ตำนานพระเกจิอาจารย์ วัตถุมงคล เครื่องรางของขลัง เรื่องเล่า ความศักดิ์สิทธิ์ อภิญญาปาฏิหาริย์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจ และกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ก่อนใครครับ
คุณกำลังให้เกียรติติดตามรับชมรายการตำนานพุทธคุณ สวัสดีครับ ผมทนายชาติ ราชครู มารายงานตัวเหมือนเช่นเคยครับ ว่างเว้นจากภารกิจก็มาคิดทำคลิป คุณผู้ชมครับเป็นยังไงบ้างวัตถุมงคลของหลวงปู่เสน่ห์ แห่งวัดพันสีจังหวัดอุทัยธานีอ่ะแนะนำคุณผู้ชมไปหลายคลิปแล้ว พระปิดตาก็แนะนำแล้วปิดตาต่อลาภครับที่สร้างจากผงลังต่อแล้วก็เป็นลังต่อที่เป็นยอดฉัตรด้วยมีถึงสิบหกชั้นเรียกว่าลังต่อสิบหกชั้นฟ้าสิบห้าชั้นดินนั่นนะของดีโดยธรรมชาติเลยครับหายากมากเป็นของดีโดยธรรมชาติมีพุทธคุณสูงทางด้านเมตตามหานิยมโภคทรัพย์นี่โภคทรัพย์อันดับหนึ่งเลยเรียกว่าใช้แทนพระปิดตาของพระเกจิอาจารย์ดังๆระดับประเทศได้เลยทีเดียวนะครับอีกอันหนึ่งก็แนะนำเหรียญเสน่ห์ดีมีสตังค์นั่นน่ะแกะแม่พิมพ์สวยงามเหมือนหลวงปู่เสน่ห์วัดพันสีไม่มีผิดนอกจากนั้นก็มีบาทใหญ่บาทโตถึงสองบาทผมเรียกว่าเหรียญสองบาทคือมีบาทด้านหน้าที่หลวงปู่เสน่ห์ท่านเสกหนึ่งบาทแล้วก็เป็นบาทด้านหลังโภคทรัพย์เรียกโภคทรัพย์หลั่งไหลมาอีกหนึ่งบาทอ้าววันนี้ก็จะมาแนะนำวัตถุมงคลของหลวงปู่เสน่ห์วัดพันสีต่อครับเอากันให้จบเลยนั่นก็คือรูปหล่อโบราณอ้าวรูปหล่อโบราณหลวงปู่เสน่ห์ พิมพ์อะไรล่ะพิมพ์อุ้มบาทอีกแล้วแหมหลวงปู่เสน่ห์นี้ท่านถูกกับบาทน่าจะหมายความว่าท่านเสกบาทได้มีคาถาเสกบาทมีคาถาอธิษฐานบาทนะพออธิษฐานบาทปุ๊บก็เรียกโชคเรียกลาภเรียกโภคทรัพย์เรียกโภคสมบัติหลั่งไหลมาเงินทองไหลมาเทมาทำมาค้าขายดีหากินดีลูกค้าเข้ามาเยอะๆเงินทองเข้ามาเยอะๆต่อโชคต่อลาภต่อทรัพย์สินทรัพย์สลิงคารธุรกิจการค้าให้กว้างใหญ่ไพศาลออกไปอ้าว พระรูปหล่อเสกบาทนี่ก็มีดีเหมือนกันครับหลวงพ่อเสน่ห์นี่ท่านเป็นพระโบราณมีวัดปฏิบัติที่เคร่งครัดหนึ่งในนั้นคือการเสกบาทอ่าเสกบาทเสกข้าวเสกอาหารฉันอาหารเนี่ยก่อนจะฉันท่านพิจารณาอาหารแล้วก็เสกอาหารท่านเสกบาทเสกอาหารลูกศิษย์เห็นแบบเนี้ยจนชินตา คือเห็นทุกวันน่ะท่านทำทุกวันเสกบาตรเสกอาหารพิจารณาอาหารทุกวัน ท่านว่าบาตรเนี่ยเป็นของโภคทรัพย์โดยเฉพาะบาตรพระเนี่ยเป็นโภคทรัพย์ชั้นยอดเลยเมื่อพระมีบาตรย่อมไม่อดอ่าจริงครับจะอดได้ยังไงล่ะครับเปิดบาตรรับบิณฑบาตทีอาหารดีๆโภคทรัพย์โภชนาอาหารหลั่งไหลมาเทมาแหมคนเราเนี่ยนะครับชาวบ้านชาวช่องเนี่ยอาหารถวายพระอาหารที่จะใส่บาตรพระตอนบิณฑบาตของเย็นของเสียของเน่าหรือว่าของค้างนี่ไม่ถวายนะครับถวายของดีเรียกว่าดีกว่าเรากินอีกซะด้วยซ้ำนะคนเราชาวบ้านนี่ถวายของพระนี่เป็นอาหารปราณีตดังนั้นพระเปิดบาตรเนี่ยหนึ่งอิ่มหนำสำราญเพราะว่าได้อาหารอันปราณีตดุจอาหารทิพย์เข้ามาในบาตรสองชาวบ้านได้ทำบุญชาวบ้านนี่ได้ใส่บาตรก็มีบุญดังนั้นก็จึงเป็นมหาสมบัติมหาโภคทรัพย์กันทั้งสองฝ่ายเรียกว่าฝ่ายฆราวาสและฝ่ายบรรพชิตฝ่ายคฤหัสถ์กับฝ่ายศาสนานี่ได้บุญเท่าเทียมกันเลยครับเป็นเนื้อนาบุญด้วยกันทั้งคู่โบราณท่านบอกว่าบาตรลูกเดียวเนี่ยแหละครับเลี้ยงพระได้ตลอดชีวิตสมณเพศเอออันนี้จริงอันนี้จริงนะ พระบางรูปบางองค์เนี่ยอ่ะบวชเลยเราบวชก็อายุยี่สิบใช่ไหมครับบางองค์บวชจนแก่จนเฒ่าเลยบาตรลูกเดียวเลี้ยงตนได้ตลอดชีวิตตลอดสมณเพศเอออันนี้จริงครับแม้แต่ถ้าเสกบาตรดีๆก็เลี้ยงพระได้ทั้งวัดเลยครับนะอย่างหลวงพ่อวัดปากน้ำภาษีเจริญนี่บาตรของท่านใบเดียวในสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับบาตรท่านใบเดียวเนี่ยแหละเลี้ยงพระ สามถึงสี่ร้อย องค์โอ้โหเลี้ยงได้ทั้งวัดเลี้ยงได้ทุกวันนะไม่ต้องออกไปบิณฑบาตด้วยบาตรใบเดียวเนี่ยตั้งบาตรเอาไว้เดี๋ยวก็มีชาวบ้านมีญาติโยมเอาอาหารอันปราณีตอันอร่อยนะมาใส่บาตรนอกจากนั้นโภคสมบัติคือทรัพย์สินเงินทองชาวบ้านก็เอามาใส่บาตรด้วยอ่าหลวงพ่อวัดปากน้ำนี่บารมีท่านเยอะในบาตรลูกเดียวเองพระที่จะเรียนนักธรรมพระที่จะเรียนปริยัติปฏิบัติต่างๆพระนักเรียนเนี่ยท่านให้ความอนุเคราะห์อยู่ที่วัดปากน้ำเนี่ยโอ้ยสามสี่ร้อยองค์ในสมัยท่านมีชีวิตอยู่นะครับพระไม่มีอดไม่มีอดเลยสักวันเดียวนั่นท่านใช้วิชาธรรมกายนะเสกบาตรเป็นสมบัติแก้วจักรพรรดิเลี้ยงพระได้ทั้งวัดว่ากันอย่างนั้นเลยทีเดียวครับอ้าวหลวงพ่อเสน่ห์ของเรานี่ก็เหมือนกันหลวงปู่เสน่ห์เนี่ยท่านรู้กลเม็ดเคล็ดลับในการเสกบาตรพระให้เป็นมหาโภคทรัพย์ ท่านก็เลยให้หล่อเป็นรูปหล่อรูปท่านนี่แหละครับอุ้มบาตร ท่านสั่งช่างว่าปั้นรูปท่านเนี่ยก็ไม่ต้องเท่าไหร่แล้วให้ปกติแต่ว่าบาตรที่ท่านจะอุ้มเนี่ยที่ท่านจะเสกเนี่ยเอาบาตรโตๆหน่อยก็ทำเป็นรูปปั้นเป็นรูปหลวงพ่อเสน่ห์หลวงปู่เสน่ห์อุ้มบาตรเสกบาตรแล้วก็บาตรโตซะด้วยท่านจะสังเกตว่าบาตรเนี่ยโหถ้าเทียบกับองค์หลวงพ่อในรูปหล่อนะบาตรใหญ่โตโอฬาริกมากเลยครับเมื่อได้รูปหล่อปางหลวงพ่อเสน่ห์ท่านเสกบาตรแล้วอุ้มบาตรเสกบาตรเนี่ยหลวงพ่อเสน่ห์ท่านก็ลบถมผงวิเศษ เป็นผงมหาเศรษฐีผงพระศิวลีเสกบาตรผงเรียกเงินเชิญทองผสมด้วยสีผึ้งปากตุ่มเงินพอกอุดไปในบาตรใบโตที่รูปหล่อท่านอุ้มทุกองค์ แล้วก็ปลุกเสกด้วยญาณสมบัติคือเดินกสิณสิบเต็มกำลังแล้วก็ให้พรสำทับว่าใครมีรูปหล่อบาตรโตรุ่นนี้ของหลวงปู่เอาไว้เนี่ยจะเจริญก้าวหน้าด้วยโภคทรัพย์ทั้งปวงไม่อดไม่อยากเหลือกินเหลือใช้แล้วก็อุดมลาภผลโภคสมบัติหลั่งไหลเข้ามาสู่เราทั้งแปดทิศทำการงานน้อยใหญ่ให้มีกำไรมากให้มีเงินเหลือกินเหลือเก็บเหลือใช้มากๆกิจการการค้าการขายเจริญรุ่งเรืองใหญ่โตให้รวยเหลือล้นจนไม่เป็นกันเลยทีเดียวอ้าวรูปหล่อรุ่นนี้ก็รวมความว่าท่านเสกใส่ให้อย่างดีเลยเป็นรูปหล่อปางหลวงปู่เสน่ห์อุ้มบาทเสกบาทแล้วก็คุณผู้ชมก็จะเห็นว่าที่ผมนำมาให้ชมในคลิปนี้มีด้วยกันสองแบบก็รูปหล่อหลวงปู่เสน่ห์เหมือนกันละครับแต่ว่าพิจารณาดูที่บาทองค์หนึ่งมีเพชร บาทเนี่ยมีเพชรเม็ดงามเพชร เม็ดโตบ้าเล่งเลยนะเม็ดโตปิดปากบาทไว้ ก็เรียกว่าเสกเป็นเพชรมหาเศรษฐีเพชรนี่ก็ไม่ใช่เพชรแท้นะครับไม่ใช่ว่าแหมเช่ารูปหล่อหลวงปู่เสน่ห์แล้วหวังเพชรแท้ไม่ใช่ถ้าอย่างนั้นก็ต้องขายกันองค์ละเป็นแสนละครับนี่ก็คงจะเป็นเพชรที่ท่านเรียกรวมว่าเป็นธาตุวัตถุซึ่งเป็นของมงคลเป็นเพชรเรียกเงินเรียกทองเรียกโภคทรัพย์นะอีกองค์หนึ่งอีกแบบหนึ่งก็ท่านก็จะสังเกตว่าไม่มีเพชรสิแต่ว่ามีอะไรแทนมีพระธาตุมีพระธาตุแทนท่านใส่พระธาตุไว้ใส่ผงวิเศษเอาไว้รูปหล่อของหลวงปู่เสน่ห์ทั้งสองรุ่นสองแบบเนี่ยสร้างในคราวเดียวกันคือในราวพศสองพันห้าร้อยห้าสิบห้าครับสร้างแล้วก็เสกอย่างดีเลยโดยหลวงปู่เสน่ห์วัดพันสีนี่แหละครับก็แนะนำคุณผู้ชมทุกท่านนะครับว่าจะหาวัตถุมงคลทางด้านโภคทรัพย์โภคสมบัติเรียกทรัพย์สินเงินทองนี่แหละแหมเอาว่ามหารวยมหาลาภมหาโชคลาภค้าขายดีเรียกลูกค้าดีนี่ครับ วัตถุมงคลชิ้นนี้เลยที่แนะนำรูปหล่อบาตรโตเงินเต็มของหลวงปู่เสน่ห์วัดพันสีท่านจะเลือกแบบไหนดีล่ะแบบที่ปากบาทเนี่ยคาดด้วยเพชร เพชรนี่ก็เป็นอัญมณีที่มีค่าหมายความว่าเรียกทรัพย์สินเงินทองแก้วแหวนเงินทองเข้ามาสู่ผู้บูชาอันนี้แบบหนึ่งหรืออีกแบบหนึ่งจะเอาแบบว่าที่ฝาบาทมีเม็ดพระธาตุแล้วก็มีผงวิเศษอ่ะที่อุดเพชรเนี่ยก็จะมีผงวิเศษอยู่ในบาทด้วยนะครับเหมือนกันไม่มีผิดเพี้ยนเพียงแต่ว่าองค์ที่อุดพระธาตุแล้วก็มีผงวิเศษเนี่ยก็จะได้ในเรื่องของบุญบารมีของพระอริยสงฆ์เข้ามาร่วมผนวกด้วยอีกแรงหนึ่งก็สรุปรวมความว่าวัตถุมงคลคือรูปหล่อบาตรโตเงินเต็มของหลวงปู่เสน่ห์เนี่ย รุ่นไหนแบบไหนก็ดีทั้งนั้นอ้าวดีสำหรับคนที่ต้องการจะพกพาติดตัวสร้างฐานะสร้างชื่อเสียงสร้างทรัพย์สินเงินทองตั้งตัวแล้วครับเดี๋ยวนี้วัยรุ่นก็สร้างตัวตั้งตัวกันแล้ววัยรุ่นบางคนนี่ค้าขายเก่งมากมีบ้านหลักหลายสิบล้านก็มีเคยเห็นมามากต่อมากแล้วนะครับอ้าวคุณผู้ชมมีของโภคทรัพย์ติดตัวสักหน่อยรับรองว่าท่านจะไม่เหนื่อยฟรีทำมาค้าขึ้นค้าขายดีนักแลรูปหล่อบาทโตเงินเต็มครับสำหรับคลิปนี้คงจะหมดเวลาเพียงเท่านี้พบเจอกันสั้นๆแบบนี้บ้างก็ดีครับพบกันใหม่คลิปหน้าดูว่าผมจะมีวัตถุมงคลใดๆมานำเสนอให้คุณผู้ชมได้รับทราบต่อไปสำหรับคลิปนี้ขอบพระคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบสวัสดีครับ